สวัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้มาพบกับเครื่องยนต์ที่ฮิตที่สุดของ ISUZU ตอนนี้เลยนี่คือ ISUZU หก เอช เค หนึ่ง พิเศษยังไงเหรอครับเพราะมันเป็นปั๊มสายนะครับไม่ต้องเดินไฟให้วุ่นวายตัวนี้เป็นตัวรหัสสุดท้ายนะครับของ ซีรีส์หกสูบ ทาง ISUZU นะครับที่อยู่ในพิกัด ซี ซี นะครับ เจ็ดพัน นะครับถึง แปดพัน เก้าพัน ซี ซี นะครับจะขยับอีกทีก็จะเป็นพวก หก ยู แซด ไปเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นรหัสสุดท้ายอะไรหาง่ายแรงที่สุดนะครับมาพร้อมแรงม้า สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับสามารถวางแทนพวก หก เอช อี หนึ่ง หก เอช เอช หนึ่ง นะครับ หก เอช แอล นะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับ ดีไหมครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ให้วุ่นวายนะครับแท่นโครงแท่นเครื่องแท่นขาอะไรต่างๆที่เดิมนะครับไม่ต้องดัดแปลงนะครับ แทน หก บี ดี นะครับ หก บี จี ก็ได้นะครับแต่เน้นย้ำนะครับว่าตรงนี้ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ แต่อยากจะแรงให้สุดนะครับก็จากหนึ่งร้อยหกสิบกว่าแรงถ้าเป็นพวก หก บี ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อยแปดสิบ ไปเลยนะครับ พร้อมให้ทุกท่านได้เลือกชมเลือกใช้นะครับทางร้านมากี่ทีก็หมดนะครับ หก เอช เค หนึ่ง ที่ร้านมีรับประกันนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศคัดเกรดก่อนวางขายเช่นเดิมนะครับ สินค้าพรีเมียมใช้งานได้นานนะครับใบคุมพร้อมเอกสารพร้อมนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงดวงให้วุ่นวายนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับของดีนะครับผ่านไม่ได้ นี่ครับเครื่องยนต์ หก เอช เค หนึ่ง ปั๊มสายนะครับ คัดเกรดก่อนวางขายนะครับ ไหลไอไหลควันนะครับอุปกรณ์รอบตัวต้องใช้งานได้จริงนะครับเรามีรับประกันให้นะครับ ปั๊ม power ทุกอย่างมีครบนะครับตัวนี้ครับ ใช้งานได้ดีที่สุดแน่นอนนะครับของ ISUZU นะครับอ้าวเร่งหน่อย ยังไม่สะใจเลยขอเร่งแบบสะใจหน่อยแบบมันๆเลยอะ ครับอ่าโอเค ปิดท้ายปิดท้ายสุดท้าย ครับพร้อมทดสอบให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมนะครับอ้าวพ่อ ครับ เห็นไหมครับเครื่องยนต์พรีเมียมของร้านเรานะครับเรียนเชิญนะครับใช้งานได้ยาวนานจัดส่งได้ทั่วประเทศครับผม แล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีครับ